คุณคือผู้ซ่อน คลิกที่อุปกรณ์ฉากเพื่อปลอมตัว อ๋อโอเค นี่คือต้องเริ่มซ่อนแล้วไหม คลิกที่อุปกรณ์ฉากเพื่อปลอมตัว มันจะตันทางนะมันจะดูไม่เนียน เธอตรงนี้เนียนมาก คนหาคือใครอะ คนหาคือใครอะเขาต้องหาเราไม่เจอแน่เลย เฮ้ยน้องคนนั้นอย่าวิ่งดิ จับเวลาด้านบนนะคะทุกคน มีเวลาให้เล่น อ๋อไม่เนียนแล้ว ไม่เนียนแล้วคือเธอเดินทำไม อันนี้เหรอนี่เหรอคนหา เสียงอะไรอ่ะ เสียงแบบหาได้เหรอ อ๋อวงกลมแดงๆนี่คือยังไง บอกให้เรารู้ตำแหน่งของผู้ที่หาหรือเปล่า เราเป็นสิ่งของเราต้องไม่ขยับ เดี๋ยวมันไม่เนียน ทำไมขยับกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงคนหาโอ้เขาก็จะใช้อันนี้ตีไปเรื่อยๆ เขาก็จะตีทุกสิ่งที่เขาคิดว่าใช่ เขาวิ่งผ่านเราไปแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้มีคนวิ่งหนีเขา มีสิ่งของวิ่งหนีเขาเขาก็เลยวิ่งผ่านเราไปดีนะเราไม่วิ่งไม่งั้นเราจะเป็นการเปิดเผยตัว เราต้องทำตัวเนียนๆอยู่ตรงนี้ค่ะจนกว่าเวลาจะหมด อ๋อโดนได้คนหนึ่งแล้ว โดนได้เป็นพวกคนหนึ่งแล้ว บอกเลยฉันหาตัวจับยาก อย่ามานะ เฮ้ยอันนั้นฟาดงวงฟาดงาเวอร์ อันนั้นฟาดงวงฟาดงาเวอร์ ว่าไปแล้ว หาเจอไปแล้ว ตอนนี้เราเหลืออีก30วิเราต้องเป็นคนรอดนะคะ เขาอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง คนนี้กับคนนั้นอยู่ใกล้มากเลยมี3คนอยู่ใกล้กันมากเลย อยู่ใกล้เรามากเลย แต่ว่าเขายังไม่ได้เดินมาหาเรานะ ว่าเราน่าจะเนียนอยู่ เรายังไม่ได้ขยับร่างกายเหมือนคนอื่นเขา 10วิสุดท้ายแล้วค่ะ เอ้ย เรารอดชัวร์ 2 1 0รอดค่ะ ซ่อนตัวหนีไป ฝันร้ายโหมดแม่ลองโหมดนี้ดู เมื่อกี้เราพักมาแล้ว เราเป็นผู้รอดชีวิตจากตาแรกนะคะ ตอนนี้เราลองฝันร้ายโหมด แล้วมีคนโหวตกับเราเยอะมาก ป่าชายหาดทะเลทรายขอป่าค่ะ อ้าวแล้วมีคนโหวตป่าเยอะกันเลย อ๋อให้เลือก seeker อ่ะ Why Why me หาทุกคนที่แอบ ใช้อะไรในการตี ยังไม่ถึงเวลาเหรอ ค้นหาและจับอุปกรณ์ทั้งหมด อ๋อ มันต้องคลิกตรงนี้นี่เอง โอเค มีเวลา 3 นาทีกว่า เฮ้ย มันต้องคลิกตรงเนี้ย ยากจัง ถ้าในโทรศัพท์น่าจะมีที่คลิกที่ง่าย เห็นทุกคนชอบวิ่งหนีกัน เราอาจจะ ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นเงาตรงนั้น มีคนวิ่งหนีฉัน อยู่ไหนกันเนี่ย ถ้าจะจับได้สักคนไหมอะ ดอกไม้ ดอกไม้ เราเห็นดอกไม้ เราเห็นดอกไม้วิ่งหนีเราค่ะ อ้าว ฉันทิ้งดอกไม้มาเพื่อเอาอีอันสีแดงๆแถวเนี้ย นี่ไงฉันเจอมันแล้ว แต่ยากมากเลยอ่ะในการที่ฉันต้องกดแบบเนี้ย ไม่มีกดแบบปุ่มอะไรหรอ มันยากมากเลยอ่ะ ฉันกด เอ๊ะ ทีนึงเราได้2คนเลยนะคะ มาเป็นพวกเรา นางหายไปไหน เอานางหายไปไหน เอานางหายไปไหน คือฉันต้องเลื่อนปุ่มแบบว่าเลื่อนหน้าจออ่ะ แล้วฉันต้องเลื่อนมาคลิกตรงดาบอ่ะ ยากมากเลย อุ้ยเพื่อนสองคนช่วยเราได้มากเลยนะคะ เราได้คนมาเป็นพวกเยอะมาก เราเหลือ1 นาทีกับการหาอีก4คน ตอนนี้เราอยู่ใกล้กันเกินไป เราต้องกระจายกำลัง ในการหา อันนี้ดูแปลกๆ อันนี้ก็ดูแปลกๆ กด E ไม่ได้ต้องกดอะไรอ่ะ อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อโอเค โอเค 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 ปืนอาจจะง่ายกว่า เอ๊ะ มีตัวไหนวิ่งหนีไหม ไม่มีมันอยู่ตรงนี้ รู้สึกไม่ปกติ แต่ก็ปกติ อาจจะแบบว่าทำเนียนเหมือนเราก็ได้ บนสุดนั้นนะ อุ้ย1วิ Oh my god โอเค ทุกคนเรารอได้สักพักแล้วนะคะ เพราะมัน เกมขึ้นว่ากำลังรอผู้เล่นเพิ่มมาสักพักแล้ว แล้วก็ ยังไม่มีผู้เล่นเพิ่มมาเขาจะไม่ได้ชอบเกมแนวนี้กันเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย